สวัสดีครับ มาพบกับแม่อีกเช่นเคยตามที่นัดหมายไว้
อย่าลืม
มื้อนี้แม่สิลาบหมูให้เบิ่งจ้ะ
ลาบหมู
หมูกับหนังครับไปร่วนมาเรียบร้อย แล้วก็ตับเนาะ
จ้ะ
ครับ ส่วนผสมของเฮาก็มีผักชีผักหอมผักชีใบเลื่อยเครื่อง
หอมแดง
หอมแดงครับบักนาวบักพริกข้าวคั่วน้ำปลาชูรสครับ ตามลาบทั่วไปเนาะ
อืม
แม่ก็หั่นผักชีลงไปอืมอืมเนื้อหมูที่แม่ไปร่วนมา
ควรใส่แต่เกลืออย่างเดียว
จ้ะร่วนใส่แต่เกลืออย่างเดียวครับหั่นหอม
ชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อยหอมหัวแดงหอมหอมแดงเนาะ
อืม
ใบมะกรูดขาดบ่ได้ลาบก้อยซอยแซ่นี่ต้องใส่ใบมะกรูดครับเพิ่มความหอมน้ำลายแตกข่าอ่อนบ่ต้องใส่เด้อพี่น้องข่าอ่อนนี่ไปกินกับก็ได้
เอาไว้ซื่อๆแค่นั้นล่ะอืม
เนาะ อืม ซอยบางๆเลยครับใบมะกรูดอืม
โอเค
โอเคนาวแล้วแต่คนมักเปรี้ยวมักส้มเนาะ
อืม
อืมแม่ก็ลาบพ่อ
บ่ลาบหลาย
เออบ่แม่ก็ลวกมาไว้ซื่อ
อืม
ไว้ลาบอีก
อีกเทื่อหนึ่งถ้าลาบแล้วมันสิกินบ่เบิดสิเซ็ง
อืม สิเซ็งครับลาบพ่อเป็นให้พี่น้องเมืองเนาะ
ก็ได้กินแลง
จ้ะ
ใส่ห่อข้าวก็จะเฮ็ดใหม่
จ้ะ อืม ใส่ผักลงไปเลยครับผักที่แม่หั่น
มีบักนาวเลย
บีบักนาวลงไปเลยพี่น้อง ใส่บักนาวประมาณลูกหนึ่งบ่เฮ้ย
อืม
อืมบักนาวเฮาน้ำดีอยู่แล้วครับ ใส่พริกผง ตามความชอบของเจ้าของครับมักเผ็ดก็ใส่ รสจัด ชูรสนิดหน่อยครับพี่น้อง ปลา
นิดนึงก่อนเดี๋ยวเราจั่งซิมมึง
จ้ะ
พอใส่เกลือไปแน่
เคล้าคั่ว ถ้าพี่น้องมักให้มันมีน้ำก็ได้ครับก็เอาน้ำที่เราลวกนะ
อืม
ลงแหน่นิดนึง
ลาบหมูมันสิแห้งๆเด้อ
จ้ะ
นะ
โอ้โหน้ำลายไหลครับน้ำลายแตกลาบหมูหอม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บกินกับข้าวเจ้าก็โอเคครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แม่ ได้ข้าวเจ้าบ่ได้ข้าวเหนียว
จ้ะ
อือหือเดี๋ยว อ่ะแม่ชิมมึงมันพี่น้อง อืม คำใหญ่ เป็นไงอ้วน
โอเค น้ำปลาหนึ่งก็
น้ำปลาจักหน่อย
นอกเนี่ย
อืม
โอเค
โอเคครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อย
เสิร์ฟ
เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟกินข้าวนำกัน นี่ครับ ลาบหมู สุดยอดครับพี่น้องขอบคุณครับที่ติดตามลองไปเฮ็ดกินเมืองพี่น้อง แซ่บๆกินกับผัก เนาะ เนี่ยกินกับผักกระโดนผัก ผักกระโดนมาเฮ้ย ครับขอบคุณครับ จากมึงคลิปแม่กินเข่าวเลยครับเด้อขอบคุณครับ ลาบหมูสูตรแม่มะลินะครับ